ท่านประธานที่เคารพ กระผมเจะอามิงโตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับ วันนี้ผมเอง และคณะได้ยื่นญัตติอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ ต่อกรณีมีพฤติกรรมในการบริหารราชการแผ่นดินบกพร่อง ล้มเหลว ผิดพลาด ไร้ความสามารถ ไร้ประสิทธิภาพไม่ปฏิบัติ ตามนโยบายที่ได้วางไว้และได้แถลงต่อรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ผมอภิปราย มุ่งไปถึงนายกรัฐมนตรี ประเด็นของผมที่จะอภิปรายวันนี้เรียนท่านประธานไปถึง ท่านนายกโดยตรง ว่าวันนี้คือประเด็นของปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านประธานที่เคารพครับ การอภิปรายวันนี้กับผมขออนุญาตเรียนท่านประธานว่า ผมลุกขึ้นมาพูดมาอภิปรายวันนี้ด้วยหัวใจ พูดถึงแทนพี่น้องประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มีความเจ็บปวด ที่ได้รับความละเลย จากรัฐบาลภายใต้การนำของยิ่งลักษณ์ชินวัตร ท่านประธานที่เคารพครับ ความลอยตัวของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ ความไม่ใส่ใจต่อปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในขณะที่ ผู้คนบาดเจ็บสถานการณ์และเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง วันนี้ถามว่าขณะที่เกิดเหตุการณ์อย่างรุนแรงอย่างนี้ ผมเองและผู้คนทั้งประเทศ ยังไม่เคยเห็นกรอบความคิดและนโยบายกับแนวทางในการแก้ไขปัญหาของนายกรัฐมนตรีต่อ การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เลย ท่านประธานที่เคารพครับ จะสังเกตเห็นเมื่อเกิดเหตุการณ์เร็วๆนี้ สองวันติดต่อกัน สองวันติดต่อกันที่เป็นกรณีที่ใหญ่ในกรณีที่เกิดเหตุระเบิดที่ยะลา ในวันเสาร์มาวันที่สองก็คือการเกิดเหตุวางระเบิดรถไฟที่นราธิวาส และตามมาด้วยอะไรครับท่านประธานวันที่ยี่สิบสี่ อันนี้รายการใหญ่ๆนะครับ วันที่ยี่สิบสี่ สองสามวันที่แล้วเนี่ยครับ เกิดเหตุการณ์ที่จังหวัดปัตตานีที่สะเทือนใจ ครู ผู้อำนวยการโรงเรียน ถูกยิงที่ ท่ากำชำจังหวัดปัตตานี ท่านประธานครับ จังหวัดยะลาบ้านเรือนถูกเผาไปตั้งเยอะแยะ รถราเสียหายเยอะแยะ ผู้คนเสียชีวิตก็มากมาย ถามว่าความห่วงใยของนายกรัฐมนตรีกับพี่น้องประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ เคยเห็นไหมครับที่นายกรัฐมนตรีเคยแสดงความห่วงใย ต่อพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่มีเลยครับท่านประธาน ประเด็นเหล่านี้ครับ พวกผมถึง ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีในการบริหารประเทศ ไม่ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ ที่เป็น สำคัญมากที่สุด คือวันนี้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับผิดชอบในการที่จะไปดูแลจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยตรง ไม่มีใครครับที่จะมารับผิดชอบ ท่านประธานที่เคารพครับ สถานการณ์ภาคใต้ ไม่ใช่เป็นเรื่อง ง่าย แต่ท่านประธานต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งครับผมได้ไปตรวจสอบข้อมูลในพื้นที่ ว่าสถานการณ์ที่มีความรุนแรงขึ้นมาช่วงหลังนี่มันเกิดขึ้นมาจากหนึ่งจากนโยบายของรัฐบาล ที่สำคัญที่สุดก็คือใช้คลังสมองของนายกรัฐมนตรี ไปพูดจา พูดคุย กับฝ่ายตรงข้ามที่ต่างประเทศ แล้วไม่ทำตามข้อตกลง เป็นประเด็นทำให้เกิดปัญหาที่ระเบิดรุนแรงที่หาดใหญ่ และเกิดเหตุระเบิดต่อเนื่องไปที่ยะลาก่อนหน้านู้น ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมขออนุญาตว่าสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้ดีขึ้นเหมือนอย่างที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงต่อสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานครับ ท่านประธานครับ วันนี้ผมได้ขออนุญาต คลิป หกคลิป ที่ได้ผ่านการตรวจสอบ และ PowerPoint ยี่สิบสอง PowerPoint เพื่อนำเสนอต่อ สภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานที่เคารพครับ อันดับแรกผมขออนุญาตท่านประธาน ขอเปิด PowerPoint ลำดับที่ สิบแปด ครับ ผมขออนุญาตเปิด PowerPoint เลขที่ สิบแปด สถิติครับ ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อวานนายกรัฐมนตรีได้พูดในสภาผู้แทนราษฎรว่า สถานการณ์และการดีขึ้น วันนี้นายกรัฐมนตรีแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้แก้ไขบนสถิติเชิงสถิติ มันสวนกับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างอย่างแรง เพราะสถานการณ์ความไม่สงบจังหวัดชายแดนภาคใต้ เกิดเหตุความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากการไล่ยิง วันนี้เป็นการวางระเบิด ซึ่งมีความรุนแรงท่านประธานลองดูดิครับ ว่าที่ผมได้ข้อมูลมาจาก ศูนย์ ดูแลเรื่องปัญหาจังหวัดดิบเซาฮะของ การดูแลข้อมูลด้านจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านประธานครับผมขออนุญาตเรียนต่อสภาผู้แทนราษฎรว่าที่ท่านนายกได้พูดเมื่อวานเนี่ยมันไม่เป็นจริง วันนี้ดูในข้อมูลที่ผมให้เมื่อสักครู่ครับ ในข้อมูลกลับมาใหม่ครับในข้อมูลสักครู่จากตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระยะเวลาสามร้อยยี่สิบเจ็ดวัน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดเหตุบางเดือนนี่เกิดเหตุ ทุกวันครับสองเดือน ทุกวัน และภายในหนึ่งปีที่ไม่เกิดเหตุเพียงแค่สามสิบแปดวันครับ ท่านนายกรัฐมนตรีมาชี้แจงต่อสภาผู้แทน เมื่อวานนี้เป็นการกล่าวที่ บนพื้นฐานของข้าราชการซึ่งอยู่หลังบัลลังก์ได้เขียนเขียนไว้ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขออนุญาตไปที่คลิปขออนุญาตไปที่ PowerPoint ที่สิบเก้า ขอ PowerPoint ครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานจะแลเห็นว่า คลิปที่สิบเก้า เป็นการแสดงเหตุการณ์ความไม่สงบรายเดือนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ดูตั้งแต่ปีเริ่มต้นที่บอกว่ามีเหตุการณ์รุนแรงขึ้นมาเริ่มตั้งแต่ สี่สี่ เป็นต้นมามาถึงวันนี้ ท่านประธานดูทางขวามือเลยครับ เกิดเหตุการณ์ความรุนแรง นะในเดือนกันยาสามร้อยแปดสิบครั้งภายในเดือนเดียว ท่านนายกไม่ได้ไม่พูดมาชี้แจงต่อสภา ผมขออนุญาต PowerPoint อีกหนึ่ง PowerPoint ที่ต่อเนื่องเลยครับ PowerPoint ที่ ยี่สิบ จะสังเกตเห็นว่าผู้เสียชีวิตนะครับ ผู้เสียชีวิต และบาดเจ็บรายเดือนตั้งแต่ ต้นมา ถึงเดือน ท้ายสุดของเดือน กันยา ปีห้าห้ามีผู้บาดเจ็บหกร้อย ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตหกร้อยสาม สามราย ท่านประธานครับ บนพื้นฐานของการเสียชีวิตและบาดเจ็บของคนจังหวัดชายแดนภาคใต้ขนาดนี้นี่ผมยังไม่เคยเห็นว่ามันสมองของนายกรัฐมนตรี กับแนวทางในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างไรเลย เราจะให้ผมไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีไปแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างไร นี่คือความเจ็บปวด ของคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ด้านจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมขออนุญาตท่านประธาน ไปดูใน วิดีโอ คลิปวิดีโอนะครับ ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้มันรุนแรง ผมพยายามเอา เรื่องสถานการณ์เพื่อประมวลให้เห็นว่า ถ้านายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์มาดูแลปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมถือว่าต่อไปมันจะเกิดความล้มเหลวผมอยากจะให้ท่านประธานได้ดู คลิป ปล้นทอง ขออนุญาตท่านประธานครับขออนุญาตเปิดคลิปครับ ท่านประธานที่เคารพครับ คลิปเมื่อสักครู่ ไม่ใช่เป็นคลิปไม่ใช่เป็นหนังแต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอำเภอสุไหงโกลก ท่านประธานที่เคารพครับ ที่ผมพยายามจะชี้เห็นว่าสถานการณ์รุนแรงขนาดนี้นี่ที่จะให้นายกรัฐมนตรีหญิงคนนี้นี่ไปบริหารไปจัดการดูแลเนี่ยมันไม่ใช่ แล้วไปดูคลิปอีกหนึ่งคลิปขอคลิปที่ปัตตานีครับ ท่านประธานดูให้ดีครับ เห็นไหมครับ ไม่ปล่อยเสียงออกมาครับ ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับเรียนท่านสมาชิกอย่างนี้ว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่พวกเราในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ค่อยได้เห็น และข่าวก็ไม่ค่อยได้ออกแต่ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับ รูปภาพเมื่อสักครู่ผมต้องตัดเหตุการณ์ที่มีที่จริง มีผู้หญิงสตรี กำลังจะก้าวขึ้นมอเตอร์ไซค์ และมีลูกอีกสองสองเด็กเด็กอีกสองคน ผมตัดรูปนั้นออกเพราะว่ามันรุนแรงเกินไป เพื่อที่ผมต้องการที่จะนำแสดงต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้นายกรัฐมนตรีซึ่งไม่เคยไปเลยจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปเพียงสามครั้ง ในขณะที่คนจังหวัดชายแดนภาคใต้สูญเสียและเสียชีวิต กันอย่างรุนแรงวันนี้กี่พันรายกี่พันศพที่เสียชีวิต นายกยังมีความสุขไปต่างประเทศ ปัญหาของบ้านเมืองของตัวเองนี่ทำไมไม่ไม่ดูแล ท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้รุนแรงถึงขนาดนี้
ท่าน ท่านโต๊ะมิงครับ มีผู้ประท้วงครับ
และนายกยังมีความสุข
มีผู้ประท้วง
ไปกับต่างประเทศอยู่อย่างนี้ครับ
ท่านฮะ มีผู้ประท้วงครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมก่อแก้วพิกุลทองสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับผมเองไม่อยากขัดจังหวะผู้กำลังอภิปรายนะครับแต่ว่า
ใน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 คลิป ใน
ผู้กำลังอภิปรายทำผิดระเบียบ ข้อบังคับข้อหกสิบเอ็ดนะครับ เมื่อกี้ท่านผู้อภิปรายได้เปิดคลิปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ไม่ใช่อยู่ในยุครัฐบาลนี้ ผมเองไม่อยากขัดจังหวะแต่อยากให้ท่านอธิบายว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่เพื่อสังคมจะได้ไม่เข้าใจผิดครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านต่อเถอะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ก็ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานอย่างนี้ว่า ผมกำลังขมวดรวมทั้งหมดว่าสถานการณ์และเหตุการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้มันรุนแรง คลิปผมวันนี้นี่ถูกตัดหลายคลิปครับ คลิประเบิดรถไฟนี่ชัดเจน ก็มี เผาบ้านก็มี และที่สำคัญที่สุดที่ช่วงนายกรัฐมนตรีที่ไปนราธิวาส มีคลิป แต่ว่าผมถูกตัดออกไง ผมเอาเท่าที่ผมนำเสนอต่อสภาให้เห็นเพื่อให้เห็นว่ามันรุนแรง ปัญหาของในกรณีของนราธิวาสครับท่านประธาน วันหนึ่งท่านนายกรัฐมนตรี ไปนราธิวาสพอเกิดเหตุการณ์ต้านไม่ไหวมีสังคมก็ผลักดันให้ไปให้ไปดูแล ก็ไป แล้วไปดูแลเนี่ยครับท่านประธานเวลากลับมาที่จากนราธิวาสมาถึงที่สนามบินดอนเมือง กรุงเทพ ท่านประธานทราบไหมครับ ท่านแถลงข่าวนี่ยอดเยี่ยมจริงๆและถ้าดูในการแถลงข่าวนี้เนี่ยผมว่าคนทั้งประเทศนี่จะไว้ใจนายกรัฐมนตรีกับบริหารประเทศและการดูแลจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้เลยครับท่านประธาน ขออนุญาตเปิดคลิป ของ แถลงข่าว นราธิวาสนะครับ
สปสปกสปกปปปปปปนะคะที่ท่านรองนายกยุทธศักดิ์นะคะดูแลจากภาคประชาชนซึ่งเป็น ตัวแทนนะคะที่เป็น เรียกว่า ตัวแทนพวกคณะคุ้มครองทางภาคประชาชนคุ้มครองตำบลนะคะ ฮะ ฮะ ชุดคุ้มครองหมู่บ้านชุดคุ้มครองหมู่บ้านนะคะเรียกว่าชุดคุ้มครองหมู่บ้านแล้วก็ตำบลนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาคประชาชนที่จะเข้าไป
ขอ
เป็นเป็นเพียงรายงานมาเป็นเพียงรายงานมาเบื้องต้นเท่านั้น
เป็นเป็นเพียงการท่านรัฐมนตรีเรียนว่านะคะก็เป็นเพียงการรายงาน
มีการหารือเรื่อง คือฝ่ายค้านเขาเรียกร้อง มีการหารือเรื่อง คือฝ่ายค้าน
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอายแทนพี่น้องประชาชนครับ ผมอายแทนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ที่คนต้องไปดูแลปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปประชุมที่นราธิวาสกลับมาที่กรุงเทพ เซ็นคำสั่งแต่งตั้งเองสปกจชตอะไรต่างๆที่บอกว่าตั้ง ตั้งขึ้นมาแล้วนี่บูรณาการ แล้ว ท่านประธานลองดูดิครับ ลองดูในภาพคลิปวิดีโอวันนี้ถ้าให้คนนี้ไปบริหารจัดการและไปดูแลจังหวัดชายแดนภาคใต้ เจ๊งนะครับ พอได้พอที่จะได้นับศพคนจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ท่านไม่เคยเจ็บปวดเลยครับ วันนี้ ยี่สองร้อย ยี่สิบสามโรง สามร้อยสามสิบสองโรงที่จังหวัดปัตตานี ปิดครับ แทนที่นายกรัฐมนตรีจะลงไป หรือให้รัฐมนตรีซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปดูแล วันนี้ สามสี่ วันแล้วครับ ยังไม่เห็นเลยครับว่าที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่มีความรับผิดชอบ ให้ความสำคัญ ต้องให้พื้นที่เข้าเรียกร้องเพื่อนข้าราชการครูเสี่ยงภัยครับ เป็นข้าราชการส่วนหน้าที่อยู่ในพื้นที่ นายกไม่เคยที่จะแสดงความเสียใจ ไม่เคยที่จะให้ความสนใจ จนสมาพันธ์ครูบอกว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะวิ่งมาพบ เสนาบดีที่กระทรวง โอ้ถ้าบริหารอย่างนี้ก็จบอะครับ ไม่ไหวแล้วครับท่านประธาน พวกผมถึงบอกว่าอย่างนี้มันไม่ไหว นอกจากทุจริต ตามที่ข้อกล่าวหา ของพรรคฝ่ายค้านต่อ รัฐบาลแล้วเนี่ยนะครับ ดูปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้มันเจ็บจริงๆครับประธาน ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขออนุญาตท่านประธานเรียนถามท่านนายกรัฐมนตรีนิดหนึ่งครับว่า วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะไปแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านรู้หรือไม่ว่าวันนี้ท่านเล่นอยู่กับอะไร ท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้ที่ผมเป็นห่วงผมขออนุญาตท่านประธานไปที่คลิปครับ ขออนุญาตไปที่ PowerPoint ก่อน ลำดับลำดับที่ สิบสี่ครับ ลำดับที่สิบสี่ครับ ที่มี <coughs> ที่มีรูปคนยิงอยู่ครับ อีกสิบสี่ครับ มันมันเกิดข้อท่านประธานที่เคารพครับถ้าจะดูเรื่องรูปเนี่ยครับ เอาทำไม่ได้สิบสี่ก็มาที่ภาพที่มีธงชาติเลยก็ได้ ขอภาพที่มีธงชาติเลยครับ ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมขออนุญาตเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่า ประเด็นปัญหาเรื่องธงชาติ ของประเทศเพื่อนบ้านที่มา ปักในประเทศไทย สาม สี่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนั้นมีนัยยะสำคัญนะครับ ผมขออนุญาตเตือนไปถึงรัฐบาลเลยว่า วันนี้นายกรัฐมนตรีที่รับผิดชอบจังหวัดชายแดนภาคใต้ ต้องดูและกำกับให้ชัดเจน ว่าธงชาติของประเทศเพื่อนบ้านที่ติดนี่มันจะมีบางสัญลักษณ์ ผมไม่เรียกธงนะบางสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มก่อเหตุและก่อการจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่ด้วย แล้วเวลาไปแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เราต้องเข้าใจว่าวันนี้รัฐไทยกำลังต่อสู้อยู่กับอะไร ท่านประธานที่เคารพครับวันนี้ผมเรียนว่า ฝ่ายตรงกันข้าม กำลังดำเนินการ เข้าสู่ลำดับการปฏิวัติ ซึ่งมีความมุ่งหมายที่เขาต้องการคือดินแดน วันนี้เขามีการของเขาเนี่ยเขาตั้งเท่าไหร่ครับท่านประธาน กระบวนการในการทำงานของกลุ่มคนเหล่านี้เขาทำงานอยู่ทั้งหมดเจ็ดลำดับขั้นตอน ทุกขั้นตอนเขาทำเกือบสำเร็จหมดแล้วครับท่านท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้อยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่อยู่ที่ลำดับที่เจ็ดครับท่านประธาน ลำดับที่เจ็ดขั้นตอนที่เจ็ดของเขาคือการจัดตั้งการปฏิวัติ โดยมีแผนงานเดิม ที่การกระทำไว้ซึ่งเขามีตอนแรกเขามีเป้าหมายว่าปีสี่แปดนี้จะต้องมีความชัดเจนและ
ท่าน มีผู้ประท้วงครับ มีผู้ประท้วงฮะเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมวรชัยเหมะเพื่อไทยสมุทรปราการครับ ผมไม่อยากประท้วงหรอกครับท่านประธานครับแต่ว่าภาพนี้เนี่ยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านครับไม่ควรปล่อยออกมาครับท่านประธานปล่อยออกมาได้ยังไงครับท่านประธานครับเรื่องนี้ไม่ควรออกออกมาครับ อย่างนี้มันเป็นปัญหาระหว่างความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านเราครับท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ
ท่านท่านเจะอามิงฮะ ก็ก็ควรต้องระวังด้วยเหมือนกันนะฮะครับเชิญต่อเถอะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ธงเหล่านี้มีข่าวปรากฏไม่เฉพาะประเทศไทยแหละครับ ในต่างประเทศสื่อสารมวลชนต่างประเทศไปหมดนะครับ
ไม่เป็นไรฮะท่านต่อของท่านเถอะ
ถ้าท่านประธานเอาอย่างนี้ครับวันนี้ฝ่ายก่อการก่อเหตุ เขามีการลำดับขั้นตอนในการทำงานของเขาและมีเป้าหมายอย่างสูงสุดก็คือดินแดน แต่ท่านนายกรู้ไหม ผมเชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์นี่ไม่รู้ ไอ้ความไม่รู้ตรงนี้นะครับ วันหนึ่งอาจจะทำให้ จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือด้ามขวานทองนี่หักครับท่านประธาน ที่ผมเป็นห่วงไงที่ผมไว้ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีไม่ได้เพราะอย่างนี้ครับ ท่านประธานผมขออนุญาตเรียนท่านประธานไปถึงท่านนายกครับว่า มันเป็นแผนการก่อเหตุของกลุ่มคนเหล่านี้เดิมทีเขามีเป้าหมายถึงปีสี่แปด แต่เขาทำไม่ได้เลยมาถึงปีนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานว่า กลุ่มเป้าหมายเหล่านี้เขาจะมีในหลักเกณฑ์ของเขาเขาบอกว่า วันหนึ่งถ้าเข้าลำดับขั้นที่เจ็ดของเขานี่จะมีการโจมตีด้วยกองกำลังต่อกลไกของรัฐเต็มพื้นที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้และในขณะที่โจมตีรัฐ ต้องปักธงไว้ด้วยนะครับท่านประธาน อย่างนั้นการปักธงลักษณะอย่างนั้นเนี่ยถ้ารัฐถ้านายก
ท่านฮะ ท่านฮะ มีผู้ประท้วงฮะ เชิญท่าน
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กราบขออภัยท่าน ท่านเจะอามิงด้วยที่ผมได้ขึ้นขัดจังหวะท่านด้วยความเคารพครับ ต้องกราบเรียนท่านประธานครับว่า ในการอภิปรายนั้นเนี่ยมันต้องอยู่ในประเด็น ตามข้อบังคับการประชุมสภา คราวนี้ว่าแล้วกับอภิปรายถึงนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประเด็นเกี่ยวเรื่องของ การปล่อยปละละเลยซึ่ง ต้องพูดถึงกรณีปัจจุบันถ้าไปเกิดก่อนหน้านี้เนี่ยมันมันยังไม่มีหน้าที่เพราะฉะนั้นการจะอภิปรายเรื่องการไม่ปล่อยปละละเลยเรื่องหน้าที่เนี่ยมันต้องมีหน้าที่ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องชื่นชมท่านครับท่านประธานครับท่านเจะอามิงท่านมีคนมีความรู้มากเหลือเกินแต่ว่าเหตุการณ์มันก็รุนแรงมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับที่จริงท่านจะน่าจะมีส่วนร่วมในการพิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่แต่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอความกรุณาท่านประธานนะครับว่าช่วยบอกท่านเจะอามิงนิดนึงขอความกรุณาท่านด้วยความเคารพครับ ถ้าท่านจะกรุณาให้ความรู้ กับประเด็นต่างๆเรื่องของปัญหาภาคใต้ขอนายกรุณาให้อยู่ในประเด็นและอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันด้วยครับขอขอบพระคุณครับตามข้อบังคับครับ
ครับก็ก็มีเหตุผลฮะ ท่านเจะอามิงครับก็พยายามเน้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงรัฐบาลนี้หรืออาจจะพลาดไปมั่งก็ได้เล็กน้อยนะฮะเพื่อถ้ามันเกี่ยวโยงนะครับ เชิญต่อเลยครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ที่ผมพูดในภายในรัฐบาลนี้ทั้งนั้นนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนที่ถูกยิงในขณะนี้ก็ในถามว่าในขณะนี้รัฐบาลไหนหรือว่าไม่มีตัวนายกรัฐมนตรี ก็รัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่นะ แล้วรอแพคนบ้านผมอะ ลอยแพจริงๆ ไม่เคยใส่ใจเลยปัญหาบ้านผม แล้วอย่างนี้ผมถามว่านายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีของใคร เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
มีผู้ประท้วงฮะเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีษะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ ผมต้องประท้วงท่านประธานตามข้อที่แปด ท่านประธานต้องควบคุมการอภิปรายการประชุมให้เป็นไปความเรียบร้อยท่านปล่อยให้ผู้อภิปรายมาตะคอกด่าท่านประธาน เขาเป็นสสอยู่ในจังหวัดภาคใต้ทำไมไม่รู้เรื่องเหตุมัน
ครับพอแล้วฮะ ก็ฟังอภิปรายอยู่ครับเขากำลังกล่าวหา ครับ ก็ต่อเลยครับเชิญฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับ เวลาพูดความจริงในสภาผู้แทนราษฎร เดี๋ยว
ท่านท่านต่อของท่านนะฮะต่อของท่านเลยครับ
ก็ท่านประธานรู้ได้ไงว่าผมจะพูดแล้วผมกำลัง
เอาต่อของท่านดีกว่า นะเชิญฮะต่อของท่านเลยฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับ การที่ผมพูดในสภาเนี่ย ผมพูดถึงความจริง เพราะสภาเป็นที่ที่พูดของความจริง และนำเอาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาสะท้อนกับสภา ท่านประธานครับ และที่ผมพูดและบอกว่ารัฐ นายกรัฐมนตรีในปล่อยปละละเลย ในการดูแลปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้จริงไหมครับ ละเลยครับท่านประธาน ละเลยและลอยแพคนบ้านผม และท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยและสามจังหวัดชายแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย ทำไมถึงไม่ใส่ใจล่ะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมกลับย้อนไปดูครับว่าผมไว้วางใจนายกรัฐมนตรีหญิงคนนี้ไม่ได้ล่ะครับ พอกลับไปดูเวลามีผู้คนเขาผลักดันให้กลับไปดูแลจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมขออนุญาตเปิดคลิป ของหาดใหญ่ดูครับ
ประกาศครั้งนี้ไม่ได้นะคะ นะคะ ว่าอย่าให้เป็นกรณีพิเศษสำหรับผู้ที่ประสงค์
ขอแสดงความเสียใจ แก่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็แสดงความเสียใจกับญาติผู้ที่เสียชีวิตรวมถึงผู้ผู้ป่วยด้วยนะคะก็สำหรับการเดินทางลงมาภารกิจในวันนี้ก็ด้วยความที่เป็นห่วงก็คือขอมาอย่างน้อยที่มาเห็นเหตุการณ์ด้วยตนเองแล้วก็มาให้กำลังใจพี่น้องชาวจังหวัดหาดใหญ่แล้วก็ยะลานะคะซึ่งก็อย่างที่เรียนท่านสื่อมวลชนแล้วว่าเราได้มีการสั่งการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งในวันนี้ก็คงลำดับถัดไปก็คงจะมีการประชุมนะคะในส่วนของให้ให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเรียกประชุมทั้งในส่วนของการบูรณาการร่วมกันระหว่าง
ท่านประธานที่เคารพครับ ภาพเมื่อสักครู่ เป็นวันที่นายกรัฐมนตรีพูดถึงปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้วันหนึ่ง และอายอายผู้คนทั้งประเทศครับ ไปนราธิวาสไปขายขี้หน้าอีกครับ มาหาดใหญ่ก็ขายขี้หน้าอีกครับ แล้วท่านจะมีมันสมองที่ไหนล่ะครับที่จะไปคิดแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ กลวงนะครับอย่างนี้ครับ ถามว่าต่างประเทศให้ความสำคัญกับชีวิตของประชากร เขาให้ความสำคัญครับ ผู้คนของเขามาท่องเที่ยวในประเทศไทย เกิดเสียชีวิตหนึ่งท่านถึงกับรัฐมนตรีนี่ต้องบินมาเลยนะครับ นี่คนบ้านผม ห้าพัน กว่ารายที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ทั้งหมด เข้าใจครับว่าปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเรื่องที่แก้ไขยาก แต่ถ้ามีความตั้งใจ ถ้ามีกรอบความคิดที่ถูกต้อง และมีความใส่ใจ ต้องไม่ปล่อยปละละเลยอย่างนี้ ถึงจะสามารถแก้ไขได้ ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานว่าการปล่อยปละละเลยในการดูแลปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนหนึ่งของผมที่อภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรนี้ ผมบอกว่านายกรัฐมนตรีไม่ใส่ใจและปล่อยปละละเลยผมถึงไว้วางใจนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ไม่ได้ครับขอบคุณครับ
ครับจะมี